เจ้าหน้าที่ของวัดนะครับช่วยรบกวนช่วยดูนิดนึงนะครับเนื่องจากนะครับมี ของที่ใส่ บาตรเป็นจำนวนมากนะครับให้เจ้าหน้าที่นั้นช่วยกันดูนะครับในแต่ละวัด ที่พระคุณเจ้า นะครับได้ บิณฑบาตนะครับ ครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับในวันเด็กในวันที่ 10 มกราคม 2558 นะครับเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้ร่วมกันนะครับบริจาค ขนมของขวัญนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนในกิจกรรมวันเด็ก นะครับท่านที่มีความประสงค์จัดเลี้ยงอาหารนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนและแจ้ง